สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ่งให้ด้วยนะ
ตอนเจ้าหญิง สโนไวท์หลงป่า
ที่นี่ที่ไหนเราหิวน้ำจังเลย ในป่าร้อนก็ร้อนโนไว้กลับปราสาทแล้ว อุ้ยแอปเปิ้ลเหรอ สีแดงน่าทานจังเลยจะหิวชะดี
หยุดนะ อย่ากินแอปเปิ้ลผลนี้
ได้นะคะ
แอปเปิ้ลผลนี้มียาพิษ เธอกินไม่ได้
ท่านรู้ได้ยังไง
เพราะว่าฉันอ่านเรื่อง Snow White มาไง
จะรู้ชื่อเราได้ยังไง
เพราะว่าเราเห็นท่านใส่ชุดนี้ไง
อ๋อ สวยใช่ไหมล่ะ
ใช่
อุ๊ยเขินจังเลย
<laughs>
แล้วข้าเป็นใคร
ข้าคืออันนา เราเห็นเจ้าอยู่กลางป่าคนเดียวเจ้ากำลังจะไปไหน
ข้าหลงป่า
ข้าก็เหมือนกัน ข้ากำลังจะมาตามหาพี่เอลซ่า แต่ตอนนี้ข้ายังหาไม่เจอเลย ทั้งหิวทั้งเหนื่อยเลย เจ้าก็คงจะหิวและเหนื่อยเช่นกันใช่ไหม
ใช่ ข้ากลัวจังเลยค่ะ มากับแฟนได้ไหม
ได้สิ งั้นเราไปด้วยกันดีไหม
ดี
โอเค งั้นเราไปกันเลย อุ๊ย นู่น ข้างหน้ามีบ้านหลังเล็กอยู่ เราลองเข้าไปดูกันไหม
โอเค
เผื่อเราจะได้ที่พักแล้วก็อาหารด้วย
เห็นด้วยค่ะ
งั้นเราไปกันเลย
แมน
ว้าว บ้านเล็กน่ารักจังเลย โอ้ สโนไวท์นี่บ้านใครกันนะ บ้านหลังเล็กๆน่ารักมากๆเลย
ก็เราไม่รู้เหมือนกันแหละ
อืม แต่เท่าที่ดูแล้วไม่มีใครอยู่เลยนะ
ก็ว่าแบบนั้นแหละนะ
งั้นเราช่วยกันทำความสะอาดบ้านหลังนี้กันดีกว่า
โอเค
โอ้ฝุ่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้มันยักษ์อะ
ดูในปากเรียบร้อยเนาะ
มันยักษ์อยู่นะ
เลย งั้นเราไปทำความสะอาดปัดฝุ่นกันดีกว่า
โอเคงั้นขัดบ้านด้วยนะ
โอ้โห ห้องนอนน่ารักจุ๋มจิ๋ม
ใช่
โอ้โห
เอ้ยเอานางไปแล้ว
ง่วงจังเลย
และแล้วแอนนาและสโนว์ไวท์ทำงานบ้านจนเหน็ดเหนื่อยและเผลอหลับไป
และจะเกิดอะไรขึ้น บ้านหลังน้อยน่ารักอบอุ่นหลังนี้เป็นของใครกันนะ น้องๆอย่าลืมติดตามชม Snow White ตอนต่อไปด้วยนะคะ
เพื่อนๆนะอย่าลืมกดติดตามให้น้องด้วยว่าด้วยค่ะตาโบโหพัดตอนค่ะบ๊ายบาย